สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลิน ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ มีกระแสในโลกโซเชียลเกี่ยวกับมหกรรมดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือ Big Mountain นะครับ ที่จัดที่จังหวัดนครราชสีมาที่เขาใหญ่เป็นประจำทุกๆปี สำหรับปีนี้ปรากฏชื่อ วงดนตรีนะครับ คณะหมอลำ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ อยู่ในรีตนะครับของการแสดง ทำให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์นะครับ ตกอกตกใจนะครับ ต้องรีบนะครับไปถามพ่อเอ๊ะ
อยาก เขาเอิ้นหยังอะ พ่อกับพ่อกับใฝ่ฝันคือกันครับใฝ่ฝันอยากอยากไปอยู่อยากไป อ่า Big Mountain นะครับ แต่ ตอนนั้น มันก็ ความฝันมันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าผู้จัดเพิ่นก็บ่ฮู้จักเฮาคำว่าหมอลำคืออะไรเพราะเฮาก็บ่แม่นหมอลำดังดังระดับประเทศครับ ครับในคอมเมนต์คนพูดถึงระเบียบเยอะมากครับนี่แหละพ่อก็เลยดีใจเนี่ยว่า ชื่อเฮาไปอยู่ในผลโหวตได้จั่งใดพ่อเลย <laughs> ทั้งๆที่ว่า คนที่จะไปโหวตอยู่ในใน Big Mountain อ่ะมันคือต้องมันต้องเป็นข้อแบบว่า เขาเอิ้นข้ออย่างไรพี่น้อง มันมันบ่แม่นข้อหมอลำเลยนะพี่น้องคือพี่น้องต้องนึกออกเนาะว่ามันมันน้อยน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่หมอลำจะขึ้นไปบน Big Mountain เพราะว่า มันเป็นเพลงที่ว่า มีแต่ระดับซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยระดับซูเปอร์สตาร์ของเมืองนอกที่จะต้องมาเล่นในคอนเสิร์ตนั้นแต่พ่อก็ยังงงแล้วก็ยังดีใจว่าชื่อเฮาไปอยู่ตรงนั้นได้จั่งใดพ่อก็เลย นี่แหละมันเลยเฮ็ดให้พ่อว่าเออภาคภูมิใจที่มีพี่มีน้องซอยกัน ซอยกันเสนอแนะซอยกันส่งเสริมพอพ่อพ่อพ่อก็รู้อยู่นี่ว่าทุกคนก็ ติ่งเกาหลีก็หลาย ติ่งอ่าทางยุโรปนี่ก็หลาย แต่บัดนี้ทุกคนก็พยายามสิสิดึงวงเฮาพยายามสิผลักดันวงเฮาซอยกันเพื่อให้เฮาขึ้นไปสู่จุดนั้นครับอันนี้พ่อก็ต้องขอบคุณลูกๆและพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อที่ ที่พยายามที่ผลักดันซอยพ่อแล้วก็ผลักดันลูกๆทุกคนในในในองค์กรของเฮาในระเบียบของเฮา ฉันก็ฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อพี่น้องเด้อ
แฟนคลับ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรนะครับกับประเด็นนี้ที่ Big Mountain จะมีคณะระเบียบวาทศิลป์ไปร่วมทำการแสดงไปร่วมโชว์นะครับ มหกรรมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะผลักดันไปด้วยกันเพราะเราคือ เอฟ ซี หมอรำ <laughs> คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยสวัสดีครับ